เมื่อกี้ยังอุ้มลูกขึ้นมาจะต่อลูกอยู่เลย
ก็ตอนนี้ลูกหลามอยู่
แล้วพี่พูดว่าอะไร
พี่จะไปรักษาคนแล้ว
แล้วให้ใครเอาลูก
หนูไปเอารถมา
<laughs> ยังไง
โอ้เห็นไหม
เป็นไงเป็นไงดู
เดี๋ยวพ่อรักษา
หนูเอารถมา
โอ้ดู
ก่อย่าเขาจะวางเราแล้วลูกเขาจะให้แม่เลี้ยงหนูคนเดียวอีกแล้ว
ดิบิดคอเลยเห็นไหม
ว่านลุก เก่งมากพอแล้วลูกแสดงจบ อ่ะแสดงจบแล้วอ้วน แล้วลุกขึ้นอ้วนแม่สอนยังไงลุกถูกอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ให้เขาเลย
พ่อนี่พ่อนี่พ่อนี่
แหม
พ่อนี่ลูกพ่อนี่โอ้
พ่อรักลูกมากอ้วนมาลุก
มันแตกนะแตกเนาะ
ลุกเชื่อแม่หนูสอนมาดีกว่า
ไม่ลุกอีก
เป็นไง เมื่อกี้อุ้มไลฟ์สดอุ้มเสร็จหลับ
อ่ะนอนนอน เนี่ย
พอพ่อจะวางปุ๊บลุกลุกลุก ลุกความแสบของแสบลุกจ๋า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 
ไม่ลุก
จ๋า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 เสร็จแล้วลูกแสดงจบแล้วลูก
นั่งหลับ นั่งหลับ
ไอ้เดี๋ยววันตาดูเท้า
นั่งหลับลูก
<laughs> หนูสอนของหนูมาดีพี่
เนี่ยนั่งหลับ
นี่
เนี่ยหลับแล้ว
หลับจังอ้วนเก่งมากหนูอยู่24
โอ้ยย่าหนูหลับยังไงเนี่ย
ชั่วโมงทำไมหนูจะไม่รู้
ยิ้มเฉยเลย
<laughs> ดีแล้วจ๋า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 เพิ่งจะลงไลฟ์สดเมื่อกี้นะคะดูลูกสาวดิฉันเป็นไงอ่ะเจ้า
ยิ้มหัวเฉยเลย พอรู้ว่าพ่อจะไปช่วยคน
ใช่เหรอเมื่อกี้บอกพอวางปุ๊บเขาก็ยอมให้อุ้มเสร็จใช่ไหมคะพอเสร็จหนูเอาลูกไปพ่อจะไปต้องช่วยคนต่อแต่หมอปลาก็ต้องไปช่วยคนต่อนะคะ ดิฉันสอนกับลูกไว้แล้วเป็นไงจ๋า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 ความแสบของเราแม่ลูกค่ะฝึกมากับมือ
ยิ้ม ลูกยิ้มเลย รักหนูนะพ่อรักหนูนะ
ดีดลูกดีดดีดวัน
พ่อรักหนูนะ
อ่ะ เอาลูกไปด้วยเลยค่ะ
พี่จะปัดยังไงอ่ะ
นั่นแหละค่ะก็ดูอ่ะ
ไม่คนป่วยบางคน กลัวติด
วันดีดตัวพ่อจะไม่เอาไปดีดโอเคดีหนูสอนดีไหมโถลูกหนูสั่งได้
อ่ะ ลูกเจ้า
ฮ่า
ลูกเจ้า เอานอนบนพุงเหรออ่ะ
วันไหน
ขี่พุง
เห็นไหมเมื่อกี้เพิ่งจะลงไลฟ์เมื่อกี้เองค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ต้องตามต่อให้พ่อเขาละอ่ะ
ขี่พุง
วันไหนหนู จ๋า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 เป็นไงโถหลับเราก็แสดงได้ ตื่นแล้วก็แสดงต่อจ๋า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  เดี๋ยวต่อจากไลฟ์สดเมื่อกี้เลยอ่ะจ๋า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 เป็นไงคะ
อ่ะ กอ
โถ
ดพุงพ่อแล้ว
อย่ายอมนะลูกที่แม่สอนน่ะเอาไปด้วยเลย
พ่อไปช่วยคนก่อนนะ
ติดพ่อก็บอกให้พ่อไปด้วยเลย นะ
พ่อไปทำหน้าที่พ่อก่อน
ว่าไง น้องอุชม
เหงื่อลูกแตกเลยนะ เหงื่อสิงมา
เขาเป็นคนขี้ร้อนแล้วเขาไม่มีรูขุมขนนี่คะ น้องเยี่ยมมากที่แม่สอนเยี่ยมมากลูกเป็นไงล่ะฝึกมากับมือลูกฉัน
ลูกสาวเอ้ย
จ้ะ จ้ะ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  ถ้าพ่อจะวางหนูต้องดีดตัวนะแล้วพ่อก็บอกว่าฟ้ามาเอาลูกถ้าเมื่อไหร่คำว่าฟ้าเอาลูกปุ๊บหนูต้องดีดตัวเลยนะ
อ่ะ ไปหาแม่
เขาบอกว่าเราขิงกันอยู่
ไปหาแม่ ไป หาแม่
อย่ามาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาร้องลูกร้องน้อง อ้วนอ้วน อืออืออือจ๋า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 
อะไร อะไร